สวัสดีค่ะเด็กๆ รู้รักภาษาไทย by คุณครูซี วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เรามาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
คำเป็นคำตายดูง่ายไม่ยาก เรามาดูลักษณะของคำเป็นคำตายกันนะคะเด็กๆ คำเป็นคือคำที่มีลักษณะดังนี้ 1. คำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา ตัวอย่างเช่น ท่าเรือ ซออู้ ราตรี 2. คำที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กง แม่กน แม่กม แม่เกย แม่เกอ ตัวอย่างเช่น หิ่งห้อย ออมสิน โป๊ยเซียน 3. คำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ตัวอย่างเช่น ลำไย สำเภา น้ำเต้า คำตาย คือคำที่มีลักษณะดังนี้ 1. คำที่ประสมในสระเสียงสั้นในแม่กอกา ยกเว้นสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ตัวอย่างเช่น พลุ กระบะ สุริยะ 2. คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบ ตัวอย่างเช่น มะกอก วิทยุ สับปะรด เรามาสรุปลักษณะของคำเป็นคำตายอีกครั้งนะคะเด็กๆ คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กน แม่กม แม่เกย แม่เกอ และคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย และสระเอาค่ะ คำตาย คือคำที่ประสมในสระเสียงสั้นในแม่กอกา ยกเว้นสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา และคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูซีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ